สต์ในทวิตเตอร์
ถ้าเกิดว่ากูต้องถอยเพื่อให้เขามีความสุขอะ
ว่าอะไรฮะ
แบบทำไมจะแบบสติกเกอร์แบบหน้าเดือดจ่อยเศร้าๆเป็นอะไรเล่าให้แฟนๆให้เล่าให้แฟนๆฟังซิเรื่องนี้คือเขาแบบเขาอยากรู้กันมากเลย
กูยอมไปกับเขาปะวะ เป็นกูกูยอมนะเว้ย เพราะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรนะผมก็ happy ดี
ไม่ใช่ความสุขของเขาอยู่ดี
แฮปปี้ดีหรอ
happy ดี
ไม่จริงหรอกเธอปากแข็งมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่
พูดว่าอะไรนะ นั่นผมพูดว่า
ทำไมอะมันเล่าไม่ได้หรอ
ไม่รู้จะเล่าอะไรแต่ว่าแฮป happy ดีครับ ผมก็ happy ดี
แฮปปี้ดีหรอ
happy ดี
ไม่จริงหรอกเธอปากแข็งมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่
พูดว่าอะไรนะ นั่นผมพูดว่า
ทำไมอะมันเล่าไม่ได้หรอ
ไม่รู้จะเล่าอะไรแต่ว่าแฮป happy ดีครับ
โอ้โห
ค้างป่ะไหมครับ
โกหกหรือเปล่าเด็กแฟนๆเขาแบบอยากรู้ไง
ผม happy ดีฮะ happy ดีอาจจะมีคนบอกให้ผม
วิธีจับงู corn snake ไม่ยาก ง่ายๆเลย
Wow!
มิตรเดียวที่ดีคือมิตรยูจะเป็นใครล่ะถ้าไม่ใช่ต้น